อยากจะกินวีแกนช่วงเทศกาลกินเจที่ภาคเหนือมีร้านแนะนำไหมครับพี่มีสิครับผมขั้นแรกเราก็พิมพ์คำว่า goodsouls kitchen แล้วก็ตามด้วยคำว่าช้างม่อยนะครับผมคือร้านนี้มีหลายสาขานะครับถ้าพิมพ์ผิดอาจจะไปที่กรุงเทพได้นะครับผมโอเคครับไปถึงที่ร้านแล้วเราก็ต้องมาจอดรถที่ฝั่งตรงข้ามร้านข้างๆกำแพงวัดนี่เลยนะครับผมอันนี้พี่ตูนแนะนำเลยนะเพราะว่าลูกค้าที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมาถึงแล้วก็ไม่รอช้านะครับผมพาไปดูบรรยากาศภายในร้านเลยนะครับผมจะบอกว่าหรูหราโอ่อ่างมากนะครับผมแล้วก็นี่เลยฮะบรรดาอภิมหาเมนูทั้งหลายหลายท่านบอกว่าวีแกนคือจะมีเมนูนิดเดียวใช่ไหมครับพี่จะบอกว่ามีทุกอย่างครับผมที่คุณต้องการเลยครับสากกระเบือยันเรือรบมีหมดกินหวานกินข้าวพิซซ่าทุกอย่างมีหมดครับผมแม้กระทั่งเครื่องดื่มตามนี้ระหว่างรออาหารเราก็สั่งเครื่องดื่มมาก่อนเลยนะครับผมเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับผมแล้วก็มีนี่เลยฮะน้ำแตงโมปั่นนะครับผมลืมบอกไปว่าพี่ตูนเพิ่งแข่งเสร็จจากพายัพคลาสสิกนะครับผมอันนี้เป็นคลิปเก่านะครับผมแต่ว่านำมาเสนอในช่วงนี้นะครับเมนูที่เห็นตอนนี้เป็น smoothie bowl นะครับที่พี่ตูนอยากกินมานานแล้วนะครับผมมาถึงก็ไม่ต้องรอช้านะครับผมตักตัวไอติมแล้วก็ตักตัวแบบว่าสมูทตี้มากินก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าเราโอ้โหพูดตรงๆว่าเซียนมานานแล้วนะฮะแล้วก็นี่ครับหน้าตาเจ้าของร้านนะครับผมพี่ซินคนสวยนั่นเองนะครับและสาวที่นั่งข้างๆพี่ตูนก็คือ FC ที่ตามมาดูพี่ตูนถึงที่ร้านนี่เองนะครับผมเมนูแรกมาเลยนะครับพิซซ่านะครับผมต้องบอกว่าที่นี่มีพิซซ่าเด่นมากใครมาต้องกินครับผมพูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมพิซซ่าวีแกนใช้แป้งไม่แตกต่างจากแป้งทั่วไปนะครับผมเพียงแต่ว่าชีสของวีแกนนี่มันจะแจ่มแมวมากๆครับผมหอมเรียกว่าใครเคยกินแล้วไม่อยากจะกินชีสแบบเดิมเลยจบจากอาหารสไตล์ฝรั่งก็มาที่นี่บ้างครับผมอาหารสไตล์ที่คุ้นเคยไทยๆนะฮะขนมจีนน้ำยาปูวีแกนนะครับผมจะบอกว่ามันโคตรเข้มข้นเลยครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตูนคือสงสัยมากว่าเขาทำได้ยังไงวะทำไมมันออกมาอร่อยขนาดนี้เรียกว่าเราเคยกินมาก่อนใช่ไหมแล้วมันเหมือนมากเลยแล้วก็มันอร่อยไม่หยุดซัดแบบยาวๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าหิวโหยมากรวมถึงของที่นี่คืออร่อยจัดนะครับผมไปคุยไปเริ่มเพลิดเพลินนะครับผมสารอาหารเริ่มเข้ากล้ามเนื้อแล้วนะฮะจากอาหารไทยก็วนไปที่อาหารสไตล์ฝรั่งอีกรอบนึงนะครับผมสเต็กนะครับผมสเต็กคุณเห็นนี่คือสเต็กวีแกนนะครับผมแบบน้ำครีมนี่คือแบบแจ่มๆแล้วก็นี่เลยฮะมาด้านข้างก็คือแบบสารพัดผักสุขภาพนำมายำแบบนี้นะครับผมโคตรฟินโคตรอร่อยนะฮะไม่รอช้านะครับผมเล็งมานานแล้วได้เวลาที่เราจะต้องจัดการกับมันสักทีนะครับผมดูฮะอันนี้คือสเต็กที่ทำมาจากเห็ดนะครับผมจะบอกว่าเนื้อแน่นฟินดีครับผมแล้วบอกว่าวีแกนเนี่ยคือมีสเต็กหลายรูปแบบมากนะครับผมแล้วก็ตบท้ายด้วยดีฮะเป็นตัวยำผักสลัดนะครับผมจะบอกเมนูนี้หากินยากเมนูต่อมาเป็นเมนูแกงครับผมเป็นแกงที่เรียกว่าใช้เป็นยอดมะพร้าวอ่อนแบบนุ่มๆกรุบๆนะครับผมหน้าตาแบบนี้แต่คือแบบไอตัวเนื้อมะพร้าวคือมันกรุบมากครับผมเห็นหน้าตาแล้วก็อยากลอง
ก็ ซัด กิน
test แบบเป็นตัวแกงก่อนเลยนะครับผมเรียกว่าอยากรู้ฮะเป็นยังไงสรุปคือแบบเฮ้ยเนื้อมันกรุบๆหายากแล้วก็เขาบอกว่าแนะนำว่าให้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมแล้วมันจะแซ่บกว่าเดิมนะครับก็จริงอย่างเขาว่าเมนูต่อมาบินข้ามทวีปไปที่โซนอาหรับบ้างนะครับผมเป็นฟาลาเฟลกับขนมปังกรอบนะครับผมเรียกว่าหน้าตาน่ากินขนมปังคือกรอบแล้วก็หอมมากนะครับผมเนี่ยฮะเรารอดูเวลานี้มานานแล้วนะครับว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงชาติคาดเดาไม่ยากครับผมสไตล์แขกๆครับผมแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่าโอ้โหมีเครื่องเทศเต็มเปี่ยมสาย
หน้า รส
FC ที่ชอบอาหารแนวแขกๆชอบแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอันนี้คือตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็ทำการกินตามตูนนะฮะวางบนขนมปังแบบนี้ แล้วก็ซัดเข้าไปเต็มๆแบบนี้เลยครับผมรับรองว่าฟิน เขาว่ากันว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่แล้วก็เลยทำการเตรียมเค้กวีแกนเอามา test แบบนี้เลยนะครับผมแล้วบอกว่ามีหลายรสชาติมากจะบอกว่าแต่ละตัวนี่คือแบบอื้อหืออยากจะเหมามาทั้งฟินนะครับผมแล้วบอกว่าเค้กวีแกนนี่คือแบบทุกก้อนนี่คืออร่อยมากหวานแบบพอดีไม่ได้หวานเจี๊ยบต่อด้วยนี่เลยครับผมไอศครีมวีแกนนะครับผมไม่ได้ใช้นมนะครับผมก็สามารถเป็นไอศครีมได้เป็นรสชาติสไตล์ที่เราคุ้นเคยแต่ว่าไม่ได้หวานมากต่อด้วยขนมหวานทั้งหลายนะครับผมตบท้ายเอาให้ฟินๆนะครับผมแล้วก็มีนะฮะเมนูสุดท้ายที่จะกินก็คือเครื่องดื่มจากธัญพืชฟินๆนะครับพี่น้องทางเชียงใหม่ภาคเหนือน่าจะได้รู้แล้วนะครับว่าอาหารวีแกนอาหารเจมันไม่ได้หากินยากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอบหน้าจะพาไปที่ร้านไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย